สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่ในช่อง ออม สตอรี่ ค่ะวันนี้จะมาเล่นเกม Sakura School Simulator กันค่ะหน้าปกไปแบบนี้ค่ะ วันนี้เราจะไปดูบ้านดูบ้านนะคะดูบ้าน อะไรโฆษณาอีกแล้วเบื่อจะไป โฆษณาเกมเกี่ยวกับ Pop It จริงๆเลย ใครเป็นสปอนเซอร์เธอ ใครใครเป็นสปอนเซอร์นี่คือเบื่อโฆษณาอย่างนี้ละมาบ่อยๆโฆษณานี้คือมาโคตรบ่อยอ่ะ ไม่รู้เราไปทำอะไรให้เขาไม่รู้เขาต้องการอะไรจากเรานะถึง
อืม
ถึงต้องให้เราซื้อเนี่ยถึงเกมไหนคือถึงมีเกมไหนก็คือ เกมไหนที่โหลดแล้วก็คือมันจะชอบมีโฆษณาเหมือนเดิมเลยค่ะ
อืม
เราต้องการอะไรจากเรามา การอะไร รอ อ๋อ มาโฆษณาอะไรตรงนี้เนี่ยไม่เข้าใจเลยค่ะ ใจ โอเคชุดเดิมด้วย โอเคก็คือกดตรงสไลด์ ตรงนี้ตรงตรงเมนู วิธีการไปสอบบ้านเพื่อนคือคือกดที่เมนูสไลด์ดิ item กดที่ item แล้วก็กดที่ prop แต่ปกติคือ ปกติมันจะมีให้เราแบบเป็นแบบกล่องกล่องทะเบียนชื่อเราอะไรอย่างนี้แต่ต้องมีชื่อที่ไม่ซ้ำนะคะ อืมชื่อที่มีละมีแบบไม่ซ้ำจนเยอะเกินจนเกินไปแล้วก็ถ้ามันเป็นอย่างนั้นแล้วแล้วก็กดได้ได้แล้วก็คือกดตรง pick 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 up list ค่ะ อืมเอาไป เราไปดูตรง Natural Villa กันค่ะไป ดาวน์โหลดดาวน์โหลดกันค่ะ รอรอรอ โอ้โห ไกลมาก ไกลอ่ะมันไกลอ่ะ วันนี้โคตรไกลเลย ถึงใกล้ แบตไอแพดมันยิ่งน้อยด้วย โอเคตอนนี้เราเล่นไปเล่นกันไปรีบกันไปกันดีกว่านะคะ น่าจะอยู่แถวๆภูเขานะ อือหือเจอลังลังยายากุซ่าไม่ต้องไปสนใจลังยากุซ่าละ แต่ที่รู้ๆอย่าอย่าไปหาเรื่องเรื่องนี่นะไม่ไม่อยากยังไม่อยากสู้กับแก๊งยากุซ่าตัวนี้นี้คือคงโหดมากคือ คือวิธีการแต่วิธีการสู้โดยเจ็บตัวให้หน่อยคือนึงนึงต้องใส่ชุดเบบี้แล้วก็ให้พวกนี้จัดการกันเองสอง สองก็คือเออ เราก็ ก็คือมันต้องเขียวๆตรงนี้คือแปลว่าเรามีมีชุดเกราะค่ะ แล้วหลังจากสู้เสร็จคือมันจะมีชุดเกราะค่ะ ใช่ตรงนี้หรอ งงละ ยังไงเนี่ย บ้านนี้ต้อง บ้านหลังนี้ต้องผ่านผ่านทางน้ำนะคะ แต่จะบอกว่าบ้านหลังบ้านหลังนี้คือต้องผ่านผ่านทำผ่านหาทางน้ำนะคะ ไม่ โอ้ว่ายน้ำก็ได้ขี้เกียจว่ายน้ำละ ขี้เกียจว่ายน้ำค่ะ ขี้เกียจ ขี้เกียจว่ายน้ำมันเปลืองโอเคไป โอเคเราว่าพี่ล็อกเอาดีกว่านะ เนี่ยมันต้องผ่านผ่านสระว่ายน้ำตรงเนี้ย ขอให้มันถึงจุดหมายปลายทางไวๆก็แล้วกัน อาจจะไม่ได้ดูบ้านทั้งหลังที่อยู่ใน up list หรอกค่ะเพราะว่า เพราะว่าคือแต่ละบ้านคือเขาชอบสร้างที่ที่ชอบสร้างที่ไกลๆอะค่ะ เขาชอบสร้างที่ไกลๆอะค่ะ ฮะ อ๋อมันเป็นร้านร้านอาหารปะ งง อะไรอะไม่เข้าใจ อ๋อเป็นคือจริงๆก็คือวัดที่นี่จบค่ะ จบ จริงๆก็คือว่า วัดวัดจริงๆถ้าไม่อยากเสียเวลาก็คือตรงวัด วัดตรง วากิว รีสอร์ทก็คือ จบเรื่องค่ะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาค่ะ
Restaurant หรือเปล่า
รีสอร์ท เป็นแปลว่าร้านอาหารค่ะ
อืม
วากิวก็แปลว่าเนื้อเนื้อวากิวค่ะ อันนี้ก็คือไม่รู้ว่าเป็นภูวิเป็นมันเป็นวิลล่าปะเป็นวิลล่าค่ะ ส่วนนี้ก็คือเป็น อ๋อเป็นวิววิลล่าวิลล่าแต่ว่าก็คือมันดูสร้าง ยังยัง คือมีจินตนาการดีนะคนนี้ จริงๆเขาเป็นชาวต่างชาติหรอก เราไปดูบ้านหลังต่อไปกันค่ะ อืมอันนี้ก็ไปตรงนี้บ้าง ก็คือวาร์ป ตรงนี้โอเค อ๋อมันออกไม่ได้เพราะว่ารอมันโหลดก่อน คือจริงๆเราวาร์ปแถวนี้ วาร์ปที่เอ่อ วาร์ปที่ cake shop ค่ะแล้วก็ไปตรงนี้คือคืออ่านว่า Hotel Cherry ค่ะ Hotel Chili Hotel Hotel Cherry ค่ะ หาทางเข้าไม่เจอขนาดนี้ จริงๆก็คือเล่นตั้งแต่ก่อนก่อนจะสัญญาว่าถ้าท่านผู้ติดตามถึงหนึ่งร้อยคนก็คือจะเล่นเกมซากุระให้ดูแล้วค่ะ แล้วก็จะเซนเซียอันนี้คือมีเก้าอี้โซฟาทองคำแล้วมีส้ม ส้มหยุดไม่ใช่ เป็นส้มที่วางไว้แล้วก็ แล้วก็โต๊ะใส่โต๊ะใส่จินตนาการได้ดีมากแล้วก็มีต้นไม้แล้วก็จริงๆตรงนี้คือเป็นถ้วย ถ้วยและถ้วยและถ้วยและถ้วยมาซ้อนกันค่ะ สอนแล้วก็แล้วก็จะด้วยต้นไม้แล้วก็ปรับขนาดให้มันเล็กลงค่ะ ตรงนี้ก็คือเป็นห้องนอนธรรมดาค่ะ ธรรมดานี่ ด้วยจ้ะ <laughs> คือประมาณนี้นะ ตรงนี้ก็คือเป็น ที่ที่ที่แบบเออพนักงานคือโรงแรมคือให้ให้ยืมบัตรเข้าห้องโรงแรมอะค่ะ ตรงนี้คืออะไร ตรงนี้ก็คือเป็น ตรงนี้คือเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำสำหรับคนปวดปวดที่ปวดที่ ปวดปวดทีก็คือในเกมซากุระมันก็มานั่งได้นะจริง ไปดูชั้นต่อไปกันบ้างดีกว่าค่ะ นาฬิกามันเป็นคือเป็นนาฬิกาที่เขาหมุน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 โดยไม่มีตัวเลขบอกค่ะ มีส้มส้มที่วางเรียงวนจานเป็นชั้นๆเหมือนเดิมมี แตกต่างที่ต่างจากชั้นแรกคือโซฟาเป็นสีสีแดงสีแดงค่ะ ส่วนข้างในห้องคือพื้นปูด้วยพรมสีแดงแล้วก็ที่นอนหมุนหมุนหมุนเหมือนเดิมค่ะแล้วก็ที่นั่งก็คือเหมือนเดิมแล้วก็ห้องน้ำห้องน้ำก็อันเหมือนเดิมค่ะ อาจจะไม่ได้ต่างอะไรกันมากนะต่าง ดูชั้นที่สามกันค่ะ อ๋อนี่คืออะไรอ๋อน่าจะเป็น ฉันต้องการจะสื่ออะไรนะ หลังจากพิซซ่า อันนี้ก็คือมีเก้าอี้คือจะต่างกันคือมันเป็นเก้าอี้กินข้าวสีฟ้าทั้งสองแล้วก็โต๊ะที่เขาโต๊ะโต๊ะ ออฟฟิศที่เขา ซ้อนกันแล้วก็วางด้วยส้มเรียงจานแล้วก็มีต้นไม้แล้วก็มีพวกน้ำตกตกแล้วก็แล้วก็แจกันสีทองแล้วก็แล้วก็แผนที่ที่เหมือนต้นไม้ปอส่วนนี้ก็คือเป็นต้นไม้ค่ะ เดินดูในห้องค่ะในห้องก็คือเป็นน้ำน้ำที่เอาไว้แช่ออนเซ็นนะคะ แล้วส่วนนี้ก็คือเป็นเก้าอี้นั่งนะคะส่วนนี้ก็คือเป็นที่นอนหมุนหมุนหมุนค่ะ ก็คือมีประมาณนี้ค่ะก็คือจะจะต่างจากเก่านิดนึงค่ะไม่นิดแล้วค่ะถึงต่างกันมากเลยค่ะไม่นิด อันนี้มาอันนี้ตรงนี้เป็นบ้างดาวน์โหลดค่ะ ป้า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 รอแป๊บนึงค่ะ ไกลไกลไกลเนี่ย มันช่างไกลเหลือเกิน ออกออกจากโรงแรมแป๊บแล้วก็ ไปชม
แปดเก้านาทีแล้ว
อะไรนะ
เก้านาทีแล้ว
ฮะ ตรงนี้ก็คือตรงหน้าเราเนี่ยแหละค่ะ น่าจะเป็นอะไรอะ เออน่าจะเป็นหอพักมั้งค่ะ ถ้าไม่ใช่หอพักก็โรงแรมอะค่ะ อันนี้ก็คือเป็นห้องที่แบบเออจ่ายพวกจ่ายค่าห้องอะไรอย่างนี้ค่ะ ที่รองรับลูกค้า ส่วนตรงนี้ก็คือมีบันไดขึ้นไปค่ะไปเราขึ้นลองขึ้นไปดูกันค่ะลองขึ้นกันไปดูคลิปนี้นานก็ไม่เป็นไรหรอก อุ๊ยติด ห้องนี้ก็คือเป็นห้องนอนค่ะ ห้องนอนคือเตียง แล้วก็มีต้นไม้อยู่ข้างๆ แล้วก็มีเจแจกันส่วนนี้คือมีแล็ปท็อป แล้วก็เก้าอี้ออฟฟิศค่ะ แล้วก็มีโต๊ะค่ะ แล้วก็มีมีกีตาร์ตรงนี้ด้วยค่ะ แล้วก็มีทีวี และมี shelf ค่ะ ส่วนนี้ก็คือห้องครัวค่ะ อันนี้ก็คือตู้ shelf เหมือนเหมือนกันค่ะ แล้วก็ดูห้องนู้นกันบ้างค่ะ ห้องนี้ก็คือเป็นโซฟาสีสีดำโต๊ะใสโต๊ะใสเหมือน แล้วก็ต้นต้นไม้ค่ะ ต้นไม้ที่เหมือนเขาทำเป็นต้นไม้ปอปลอมเหมือนในชีวิตจริงนะคะ ก็คือนี่คือเป็นที่หุงข้าวค่ะเนี่ย ที่เปิดอยู่ค่ะส่วนนี้ก็คือที่มันเปิดประตูนะประตูมันคือคือเป็นตู้ตู้ตู้เย็นส่วนนี้ก็คือเป็นที่ล้างจานและล้างมือค่ะ ส่วนนี้ก็คือเป็นตัวที่ที่ทำกับข้าวค่ะ ส่วนนี้ก็คือเป็นห้องห้องน้ำห้องน้ำค่ะ แต่รายการนี้ก็คือจะจะมาแต่รายการนี้คือจะมาทุกทุกห้าโมงห้าโมงเย็นทุกวันจันทร์ค่ะ รายการเที่ยวชมบ้านคนอื่น <laughs> เกมซากุระคือจะเล่นทุกวันจันทร์ทุกวันจันทร์เวลาเวลาห้าโมงเย็นค่ะ คือมีแล็ปท็อปแล้วก็เก้าอี้สีขาวโต๊ะสีชมพูและมี shelf สีชมพูและมีดอกไม้สีม่วงค่ะ แล้วก็ตรงนี้คือเป็นไฟค่ะ ส่วนนี้ก็คือห้องครัวตรงนี้คือที่หุงข้าวค่ะ ส่วนนี้คือที่นอน ส่วนนี้ก็คือเป็นต้นไม้ที่เขาปลูกไว้ค่ะ ส่วนนี้ก็คือเป็นห้องน้ำค่ะ แล้วก็มีทีวีค่ะ ก็คือถึง แล้วก็บ้านนี้คือเป็นโซฟาสีขาวแล้วโต๊ะใสแล้วก็กำแพงสไตล์ญี่ปุ่นค่ะ ส่วนนี้ก็คือเป็นห้องห้องน้ำค่ะ ส่วนนี้คือห้องครัว ส่วนนี้ก็คือห้องนอนค่ะ อืม จะเข้าไงดี <laughs> เข้าไม่ได้ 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 มันต้องเข้าตรงไหนอะเข้าไม่ได้ก็จะเข้า <laughs> อ๋อ มันเป็นโซนเดียวกันมั้ง ส่วนนี้ก็คือเป็นห้องเป็นที่นั่งเล่นค่ะ ห้องนั่งเล่น ส่วนนี้คือเป็นตู้หนังสือค่ะ อันนี้คือโต๊ะกินข้าวค่ะ ส่วนนี้ก็คือเป็นห้องครัวที่เอาไว้ทำอาหารค่ะ ส่วนนี้ก็คือห้องนอนค่ะ และส่วนนี้ก็คือทีวีและตู้เสื้อผ้านี่เองค่ะ เรามามาเล่นซ่อนแอบได้ นี่ปิดเปิดปิดได้ได้ด้วยค่ะ แล้วก็ห้องนี้คือเป็นห้อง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 น้ำค่ะ เป็นห้องที่สวน สวนจ้ะที่เป็นห้องเป็นคือแบบ โอเคนี่คือชั้นสูงสุดแล้ว ตอนนี้ปาไปกี่นาทีกี่นาทีแล้วคะแม่
สิบสาม
คิวมูนเฮาส์เป็นบ้านดวงน่าจะเป็นบ้านสไตล์ดวงจันทร์นะคะ คลิปนี้นานหน่อยก็ไม่เป็นไรนะ คลิปนี้นานไปหน่อยก็ไม่เป็นไรหรอกนะ แต่ก็ว่าจะเอาไว้ประมาณสิบยี่สิบสี่นาทีก็แล้วกัน
โอ้โห
โอ้ไม่เป็นไรคนคนทำคลิปยาวยังมีเลยจ้า เพราะว่าหนูอยากอยากอยากไปเที่ยวบ้านที่หนำใจไปเลยไง อ๋อตรงนี้นี่เองค่ะคือเป็นอันนี้ก็คือเป็นที่กิ้งกองกิ้งกองตอนเด็กน้อยค่ะคือคือเขาปรับขนาดให้ใหญ่ขึ้นค่ะส่วนนี้คือเขาสร้างอะไรคือไม่รู้นะคะคือเราดาวน์โหลดมานะคะ ได้สร้างเองนะคะ เองคงไม่ได้สร้างได้ขนาดนี้หรอกค่ะ ทางเข้าอยู่ตรงไหนงงงงงหมดแล้วทางเข้า ทาง ทางเข้าบ้านโอ้โห ฉัน ช่วงนี้ก็คืออะไรอะไร มีไฟแล้วมีเป็นตัวใหญ่ แล้วส่วนนี้ก็คือเป็นที่นอนแบบ แปลกๆค่ะแบบนี้ค่ะ ส่วนนี้ก็คือเป็นตัวเล็กเป็ดตัวเล็กส่วนนี้คือที่นั่งค่ะอันนี้ก็คือเป็นดอกไม้ที่เขาปลูกไว้นะคะ ส่วนนี้ก็คือเป็นต้นไม้ที่เขาปลูกไว้นะคะอันนี้คือถังขยะส่วนนี้ก็คือเป็นเชลฟ์ค่ะ อืมแล้วส่วนนี้ก็คือโอ้โหห้องเดียวกันจ้ะ ชั้นแล้วส่วนชั้นล่างก็คือมีห้องครัว แล้วมีโต๊ะกินข้าวแล้วก็มีอ่างอาบน้ำออนเซ็นไว้ค่ะแล้วเขาปรับขนาดใหญ่ขึ้นส่วนนี้ก็คือนี่ เดี๋ยวทุกทุกคนก็รู้อะไรค่ะว่ามันก็คืออะไร ไปขึ้นบนกัน ขึ้นลงลงขึ้นส่วนนี้ก็คือเป็นแล็ปท็อปที่เขาปรับขนาดให้มันใหญ่ขึ้นค่ะ มีแค่นี้หรอ โอเคเดี๋ยวเราไปดูอีก อ๋อใช่ชั้นสูงสุดคือตรงนี้นะ ไปไปดูบ้านหลังต่อไปกันค่ะ นี่คือ roller coaster ผลการโอเคอ่านไม่อ่านไม่ออกค่ะ คือเอาไปว่าเป็น roller coaster ที่ที่ต่างจากเดิมมากเลยค่ะ ว้าไปที่ in amusement park คือสวนสนุกค่ะ แล้วก็ไปที่ roller coaster ค่ะ คือที่นั่งรถที่รถรถรถไฟนี่เองค่ะ แต่มันต่างจากเดิมมากเลยอ่ะ ไปเดี๋ยวเราลองเล่นกัน อันนี้ก็คือเป็นรูปไฟรูปหัวใจแล้วก็คือเป็นกำแพงกำกำแพงไฟรูปสีชมพูค่ะ ส่วนข้างในคือเป็นไฟ สีฟ้าสลับเป็นสายน่าจะเป็นสายรุ้งค่ะส่วนนี้ก็คือส่วนตัวข้างนอกก็คือเป็นสายรุ้งค่ะ แล้วก็ส่วนตรงนี้ก็คือเหมือนเดิม ส่วนตรงนี้ก็คือ ส่วนตรงนี้ก็คือเหมือนเดิมไม่มีอะไรก็คือส่วนตรงนู้นก็คือเป็นรูปหัวใจที่มันคล้ายๆโลโก้ นี่ก็คือตรงนี้ก็คือเป็นหัวใจที่ต่อกันค่ะ คือมีสีชมพูอ่อน สีฟ้าอ่อน สีชมพูเข้ม สีฟ้าเข้ม สีเขียว และสีเหลืองค่ะ ส่วนตรงนี้ก็คือเป็นไฟ เป็นดอก เป็นต้น เป็นเป็นดอกไม้หรือเทียนที่มันเป็นไฟ ส่วนตรงนี้ก็คือเป็นตรงมุมตรงที่เป็นไฟสีเขียวค่ะ ไปเดี๋ยวเราจะลองเล่นกันค่ะ ว่าจะเหมือนเดิมไหม ไปดูกัน เล่นก็นี่ ไปเราไปเล่นลงดูเล่นกันค่ะ ถ้าส่วนอันนี้คือเราจะโหลดเก็บไว้กันละกันนะ เพราะมันสวยงามจริงๆค่ะ แต่แต่ว่าอันนี้คือมันสวยงามจริงๆค่ะ สวยมากอ่ะ ประทับใจมากเลยค่ะ อันหนึ่งก็ก็คือก็คือบ้านแล้วเป็นลักษณะบ้านก็คือก็ประทับใจที่สุดคือบ้านบ้านที่เป็นพระจันทร์ค่ะ ส่วนก็คือถูกใจหมด ประทับใจคนสร้างเหมือนเดิมประทับใจตัวบ้านเหมือนเดิมอะค่ะทุกหลังนะคะ go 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 ถ้าเล่นอันนี้เสร็จก็คือจะจบคลิปแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาต่อคือสัปดาห์หน้านะคะ เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะเอาต่อสัปดาห์หน้าค่ะ โอเคไหมคะ หัว ในชีวิตจริงเหมือนหัวมากเลยค่ะ แต่ตรงนี้ก็คือเป็นสีม่วงก็คือทุกคนบอกว่าจะเห็นนะคะ ว้าว แต่ถ้าเล่นอันนี้ roller coaster อันนี้จบก็คือเราก็คือจะปิดคลิปทันทีเลยค่ะ Beautiful ท้องฟ้าสวยมากเลยค่ะ <laughs> อ่าอ่าใกล้ถึงแล้ว Have a good time อือฮึ อันนี้ก็คือสวัสสวัสดีค่ะนะคะ ทุกคน บ๊ายบาย ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย ปิดคลิปได้